สวัสดีครับ มาพบกับจอห์นเดียร์ตัว 36 นะครับ E 590,000 บาท ได้ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานนะครับ เริ่มต้นดาวน์พิเศษนะครับ 25%เท่านั้นเองนะครับพี่น้อง เริ่มต้นดาวน์เพียงแค่แสนกว่าบาทนะครับ ส่งสบายๆนะครับ ปีแรกนี่เราช่วยดาวน์ช่วยผ่อนให้นะครับ โปรโมชั่นนี้พิเศษมีจำนวนจำกัดติดต่อเข้ามานะครับ 0981471267 ครับ ตัวนี้เข้าร่องอ้อยได้อย่างสบายสบายนะครับ เป็นจอห์นเดียร์มาตรฐานทางยุโรปเลยนะครับผม ตัวนี้ใช้งานได้ดีทนทานนะครับ และประหยัดน้ำมันสูงสุด เข้าร่องอ้อยไม่ล้มนะครับ เจออ้อยพันไม่ล้มไม่คว่ำนะครับ ตัวนี้พิเศษจริงๆ สนใจกับคือพี่น้องชาวไร่อ้อยของเรานะครับ ติดต่อเข้ามา 0981471267 มีจำนวนจำกัดครับ 590,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับผม ขอบคุณครับ